กลุ่มที่ได้รับแร่ใยหินหรือแอสเบสทอสซึ่งสารพวกนี้เนี่ยมักจะอยู่ในพวกวัสดุก่อสร้าง อยู่ในพวกฉนวนทำความร้อน หรือว่าอยู่ในกลุ่มของผ้าผ้าเบรกนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งได้มากกว่าปกติประมาณ เจ็ด เท่านะครับ ผมนายแพทย์กิติพงษ์เงาจารุวงศ์นะครับ เป็นแพทย์อายุรศาสตร์ระบบทางเดินหายใจ แล้วก็เวชบำบัดวิกฤตระบบทางเดินหายใจนะครับ ประจำโรงพยาบาล Thainakarin ครับ ก็โรคมะเร็งปอดนะครับ ก็คือเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในปอดนะครับ ที่มีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ แล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับทำให้ก็มีการเจริญเติบโต มีการแบ่งตัวเพิ่มขึ้นทำให้ระยะเริ่มแรกของมะเร็งปอดเนี่ยก็จะมีลักษณะของเริ่มเป็นจุดเล็กๆ แล้วก็พัฒนากลายเป็นก้อน แล้วก็ลุกลามไปสู่อวัยวะต่างๆในที่สุดนะครับ กลุ่มเสี่ยงของการเกิดมะเร็งปอดนะครับ เราจะแบ่งเป็น สอง ปัจจัยด้วยกันนะครับ ก็คือปัจจัยที่ควบคุมได้กับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับ ปัจจัยที่ควบคุมได้เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับ โดยพบว่าการสูบบุหรี่เนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งปอดเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนก็คือจะรวมถึงได้รับควันบุหรี่มือสองนะครับ ซึ่งการปริมาณของการสูบบุหรี่รวมถึงระยะเวลาที่สูบก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นมะเร็งได้มากกว่ากลุ่มที่สูบน้อยกว่านะครับ กลุ่มอื่นๆก็คือกลุ่มที่ได้รับ ประวัติเรื่องของแร่ใยหินหรือแอสเบสทอสซึ่งสารพวกนี้เนี่ยมักจะอยู่ในพวกวัสดุก่อสร้าง อยู่ในพวกฉนวนทำความร้อน หรือว่าอยู่ในกลุ่มของผ้าผ้าเบรกนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งได้มากกว่าปกติประมาณ เจ็ด เท่านะครับ กลุ่มอื่นก็คือเป็นพวกก๊าซเรดอน ก๊าซเรดอนเนี่ยก็คือเป็นสารกัมมันตภาพรังสีชนิดหนึ่งที่เกิดจากการสลายตัวของแร่เรเดียมหรือว่ายูเรเนียมนะครับ ซึ่งมักจะปนเปื้อนอยู่ในพวกดินทรายหรือวัสดุก่อสร้างนะครับ ปัจจัยอื่นๆก็คือพวกสารพิษหรือว่าสารเคมีต่างๆ เช่นสารหนูหรือว่าควันจากท่อไอเสีย รวมถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ ที่ ที่เราทราบกันปัจจุบันนะครับ ปัจจัยในกลุ่มที่ควบคุมไม่ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง อันด้วยกัน ก็คือกลุ่มอายุที่มากขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือเป็นกลุ่มที่มีประวัติมะเร็งในครอบครัว ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดได้ง่ายกว่ากลุ่มที่ไม่มีประวัติในครอบครัวนะครับ ก็อาการของคนไข้มะเร็งปอดนะครับ ในระยะแรกเนี่ยมะเร็งปอดเนี่ยมักจะไม่แสดงอาการใดๆเลยนะครับ การที่แสดงอาการแล้วเนี่ยมักจะเป็นอาการที่เกิดจากโรคที่มีการโตขึ้นหรือว่ามีการลุกลามได้นะครับ ซึ่งอาการที่ของมะเร็งปอดที่เราพบได้บ่อยนะครับ ก็คืออาการไอเรื้อรัง ซึ่งพบได้ประมาณ ห้าสิบ ถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาการอื่นก็คือไอเป็นเลือดนะครับ ซึ่งพบได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่เป็นมะเร็งปอดนะครับ อาการอื่นๆ เช่น ก็จะมีเบื่ออาหารน้ำหนักลด หรือว่ามีอาการเหนื่อยหรือเจ็บหน้าอกนะครับ ก็เจอได้รองลงมานะครับ แล้วก็ในกรณีถ้าตัวมะเร็งปอดเนี่ยมีการลุกลามไปอวัยวะข้างเคียงหรืออวัยวะอื่นๆเนี่ยก็จะมีอาการตามโรคนั้นๆ เช่น ถ้าเกิดมะเร็งปอดเนี่ยมีการลุกลามไปที่กระดูกก็จะมีอาการปวดกระดูกหรือกระดูกหักง่าย ถ้าเกิดว่ามีการลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองอาจจะมีการคลำต่อมน้ำเหลืองได้หรือมีก้อนโตนะครับ หรือถ้าเกิดมีมะเร็งปอดเนี่ยมีการลุกลามไปไปที่บริเวณสมองก็จะมีอาการที่เกิดเช่นปวดศีรษะหรือว่ามีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นได้ครับก็ความแตกต่างของมะเร็งปอดกับวัณโรคปอดนะครับ อย่างที่ทราบก็คือว่ามะเร็งปอดเนี่ยเป็นเป็นการผิดปกติของเซลล์ในปอดที่มีการเจริญเติบโตผิดปกติ แล้วก็มีการแบ่งตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนวัณโรคปอดเนี่ยก็คือเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ ซึ่งอาการของวัณโรคปอดเนี่ยก็จะมีลักษณะค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นอาการทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็จะมาได้ตั้งแต่ไอเรื้อรัง ไอเป็นเลือด มีเบื่ออาหารน้ำหนักลดหรือมีไข้ได้ เพราะฉะนั้นอาการของวัณโรคปอดกับมะเร็งปอดเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกกันได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยการตรวจเพิ่มเติม เช่น การเก็บเสมหะ หรือว่าการส่องกล้อง หรือว่าการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อดูรายละเอียดของของรอยผิดปกติในปอดมะเร็งปอดนะครับก็คือมีสองชนิดนะครับ โดยที่แบ่งตามขนาดของเซลล์มะเร็งนะครับชนิดที่หนึ่งก็คือเป็นมะเร็งปอดชนิดเล็กนะครับ หรืออีกชื่อเรียกว่าเป็น small cell lung cancer นะครับ ชนิดที่สองแบ่งที่สองก็คือเป็นชนิดที่ไม่เล็ก หรือเรียกว่าเป็น non small cell lung cancer นะครับ โดยพบว่ากลุ่ม small cell lung cancer เนี่ยเป็นมะเร็งปอดที่มีความรุนแรง แล้วก็มีการเจริญเติบโตที่เร็ว รวมถึงมีอาการที่มากกว่ากลุ่มที่เป็นมะเร็งปอดชนิดไม่เล็กนะครับ ซึ่งมักจะสัมพันธ์กับการสูบบุหรี่เป็นหลักนะครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เป็น non small cell lung cancer หรือมะเร็งปอดชนิดไม่เล็กเนี่ยก็อาการเนี่ยจะมีความค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า ซึ่งการวินิจฉัยตั้งแต่ระยะเริ่มแรกก็มีผลทำให้มีผลต่อการรักษาและทำให้โรคหายขาดได้ครับการวินิจฉัยมะเร็งปอดนะครับ ก็ปกติเราจะอาศัยชิ้นเนื้อในการวินิจฉัยมะเร็งปอดนะครับ แต่อย่างที่ทราบก็คือในมะเร็งปอดระยะแรกเริ่มเนี่ยเรามักจะ ตรวจเอ็กซเรย์คัดกรองแบบปกติเนี่ยมักจะไม่เจอ จึงต้องอาศัยการตรวจที่รายละเอียดมากขึ้นนะครับ หนึ่งในบทบาทของการตรวจที่ละเอียดมากขึ้นก็คือเรื่องของการตรวจ ซี ที รังสีต่ำนะครับ หรือว่าเป็น Low Dose ซี ที นะครับ ซึ่งก็จะได้เห็นรายละเอียดของเนื้อปอดได้มากขึ้น แล้วก็สามารถวินิจฉัยมะเร็งปอดในระยะแรกเริ่มได้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ที่วินิจฉัยหลังจากที่สงสัยรอยโรคที่เกิดจากเอ็กซเรย์ Low Dose ซี ที เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะผ่าตัดหรือว่าเอาชิ้นเนื้อในปอดหรือว่าตรวจเพิ่มเติมต่อได้นะครับ ก็การรักษามะเร็งปอดนะครับ คือการรักษามะเร็งปอดมีหลายวิธีด้วยกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับระยะของโรค สภาพร่างกายของคนไข้ รวมถึงการตัดสินใจด้วยกันระหว่างตัวแพทย์ผู้รักษา ตัวคนไข้ รวมถึงญาติคนไข้นะครับ ซึ่งการรักษาก็คือมีตั้งแต่หนึ่งเรื่องของการผ่าตัดนะครับ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยสามารถที่จะทำได้ในตั้งแต่ระยะแรกๆ เพราะว่ามีโอกาสที่คนไข้หายขาดได้นะครับ โดยอาจจะให้ยาเคมีบำบัดหรือฉายแสงก่อนเพื่อลดขนาดของก้อนก่อนผ่าตัดนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของการฉายแสง โดยปกติการฉายแสงก็คือจะเป็นการ ฉายแสงเพื่อจะลดขนาดของก้อนก่อนที่จะผ่าตัดหรือให้ร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัดนะครับ อันที่สามก็คือเรื่องของการให้ยาเคมีบำบัดนะครับ อันที่สี่ก็คือเรื่องของการให้ยาพุ่งเป้านะครับ ซึ่ง การให้ยาพุ่งเป้าเนี่ยจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เซลล์มะเร็งเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตนะครับ แต่โดยปกติของยาพุ่งเป้าเนี่ยจะต้องให้กรณีที่มีการกลายพันธุ์หรือว่าของตัวเซลล์มะเร็งนะครับ ซึ่งข้อดีของยาพุ่งเป้าเนี่ยก็คือสามารถที่จะไปบล็อกการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้โดยตรง โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงกับร่างกายนะครับ อันที่ห้านะครับก็คือเรื่องของการรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ โดยหลักการก็คือการให้ยาเพื่อจะไปลดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะครับ ก็สำหรับ คนที่มีความกังวลนะครับ หรือว่ามีอาการผิดปกติที่สงสัยเรื่องของ มะเร็งปอดหรือว่าอาการทางปอดนะครับ ก็สามารถที่จะมาตรวจวินิจฉัยหรือหาสาเหตุเพิ่มเติมได้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ แต่อย่าแต่อย่าเพิ่งตระหนกนะครับว่าอาการดังกล่าวเนื่องจากว่าอาการของ มะเร็งปอดเนี่ยที่กล่าวไปเนี่ย มักจะเจอได้ในหลายๆโรคซึ่งไม่ได้แปลว่าอาการทุกอย่างจะเป็นมะเร็งปอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คนที่มีอาการที่สงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามารับการตรวจเพิ่มเติมได้นะครับ